เป็นหมู่คณะมามากมายทีเดียวที่มากราบเยี่ยมหลวงปู่เป็นประจำทุกวัน จนต้องมีการกำหนดเวลาเยี่ยมในภาคเช้า รวมทั้งภาคเย็นนะคะเพื่อไม่เป็นการรบกวนหลวงปู่มากเกินไป ซึ่งพระอุปถากก็จะเข็นรถออกมาให้ญาติโยมได้กราบตามเวลาที่กำหนด รถเข็นนี้ก็เป็นรถที่สั่งประกอบพิเศษมาจากประเทศอังกฤษนู่นนะคะมีการวัดสัดส่วนของหลวงปู่ ส่งไปให้ ช่างที่ประเทศอังกฤษ ได้มีการ ประดิษฐ์ รถนั้นขึ้นมานะคะซึ่งเป็นรถที่ใช้ได้มีที่พยุงคอให้ด้วยนะคะที่พยุงคอแขนขาในสัดส่วนที่เหมาะเจาะทีเดียวค่ะผู้ที่ไม่เคยมากราบเยี่ยมหลวงปู่ก็อาจจะเข้าใจผิดว่าหลวงปู่นั้นท่านนั่งเองได้และก็ไม่ได้เป็นอัมพาตแต่ความจริงก็ไม่ใช่เป็นเช่นนั้นนะคะ
คือที่สำนักนี้นะครับ กิจวัตรประจำวันซึ่งบางท่านอยากจะทราบว่าพระในสำนักวัดหนองป่าพงนี้ ท่านใช้เวลาให้ล่วงไปอย่างไรแต่ละวันนะครับ จะเห็นว่าท่านปฏิบัติอย่างเคร่งครัดมากวางไว้เป็นระบบแล้วก็ปฏิบัติเป็นระบบเลยนะครับ คือตื่นตีสาม นะฮะ
ตื่นตีสาม
ตีสามในขณะที่ประชาชนทั่วไปกำลังนอนหลับอยู่เนี่ย
ทุกคืนทุกวัน กำลังนอนหลับค่ะ
พระสงฆ์สำนักนี้ท่านตื่นแล้วแต่เมื่อได้ยินเสียงระฆังภิกษุสามเณรทั้งหมดรวมทั้งตาประขาวด้วยนะครับ ก็จะลงมารวมกันที่ศาลาการประเรียน ทำวัดเช้า ทำวัดเช้าเสร็จก็นั่งสมาธิจนกระทั่งสว่าง พอสว่างแล้วก็ออกบิณฑบาตคือบิณฑบาตนี้ถ้ายังไม่สว่างยังออกไม่ได้นะครับ ต้องรับอรุณให้ มีแสงอรุณขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ออกบิณฑบาต นะครับ แยกเป็นสายนะฮะเมื่อได้อาหารในบิณฑบาตเรียบร้อยแล้วก็เอามารวมกัน ก็เหลือข้าวไว้ในบาตรพอฉันเท่านั้นคือบิณฑบาตนี้อาจจะได้มากแต่แล้วเอามารวมกันไว้ แล้วก็เอาเฉพาะ ที่พอฉันสำหรับแต่ละองค์ละองค์นั้น ไว้ในบาตรแล้วก็ฉัน จากนั้นแล้วอุบาสกก็จะประเคนอาหาร พระภัตตุเทศ ก็จะนำอาหารไปแจกพระภัตตุเทศคือพระที่ทำหน้าที่แจกอาหาร
ค่ะ
เริ่มต้นจากพระเถระเป็นลำดับแจกตั้งแต่พระเถระมาจนกระทั่งสามเณรมาจนกระทั่งถึงตาประขาว โดยอารมณ์ใส่ไปในบาตรของแต่ละรูปแต่ละรูป ส่วนตาประขาวนั้นก็ใช้กระมังเพราะว่ายังไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้บาตรได้เพราะว่ายังไม่ได้บวชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อแจกอาหารทั่วถึงกันแล้วก็ให้พรแก่ญาติโยมที่ ถวาย ที่ใส่บาตรมานะครับ เมื่อให้พรเสร็จแล้วก็เริ่มฉัน การฉันของ ท่านนั้นก็จะฉันด้วยการมีสติ พินิจพิจารณา ไม่ใช่ฉันแบบชาวบ้านทั่วๆไป ฉันแต่ละคำนั้นจะมีสติพิจารณาฉันอาหารเพื่ออะไร เพื่อยังชีพและเพื่อมีชีวิตปฏิบัติพรหมจรรย์ไม่ใช่เพื่อความสบายไม่ใช่เพื่อความหรูหราไม่ใช่เพื่อความอะไรทั้งนั้นความอร่อยอร่อยแต่ฉันเพื่อให้ชีวิตนี้ดำรงอยู่เพียงพอที่จะมีกำลังที่จะปฏิบัติสมณธรรมสืบต่อไป เมื่อฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กราบพระพร้อมกัน